1 มิถุนายนวันดีๆ แบบนี้จะไม่พูดถึงคนที่โชคดีคงจะไม่ได้เนาะ
ถูกรางวัลที่ 1 มีหลายที่มีหลายจังหวัดมากแต่ที่แรกจะพาไปดูคนที่ถูกหวยได้รางวัลไป30
ค่ะ
ล้านบาทจากรางวัลที่ 1 ที่เห็นนี่ครับ
ค่ะ
053630 เลขหน้า 3 ตัวคือ 121218 ท้าย 3 ตัว 581881 และเลขท้าย 2 ตัวคือ 61 งวดนี้ 1 เยอะ 8 เยอะมาก
นะคะใครโชคดียกมือขึ้นนะคะแต่ว่าใครที่โชคไม่ดีดูข่าวนี้ไปก่อนละกัน
นี่คือคนแรกที่ได้รางวัลที่ 1 ไปนะครับอยู่ที่จังหวัดหนองคายครับคุณดาวภูขาวกับคุณลัดดาพรสุตรพรมสองสามีภรรยานี่ครับเลขเต็มๆและได้ไปทั้งหมด10
ค่ะ
ใบ
โอ
รวมแล้วคือได้เงินไปทั้งหมด30
้
ล้านบาท
30 ล้านบาทเบาๆเลยนะคะคุณดาวเขาบอกว่าเขาไปทำงานต่างประเทศตั้งแต่อายุ
เยอะมาก
18 จนถึงตอนนี้แหละค่ะเขาเป็นคนขับรถเครื่องจักรนะคะในไซต์งานที่สิงคโปร์ตอนนี้กลับมาประเทศไทยมาพักที่บ้านเดินทางกลับบ้านมาหาครอบครัวยังไม่มีกำหนดที่จะกลับไปนะคะคืนวันที่ 23 บอกกับภรรยาว่าแม่อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งนะจะได้ไม่ต้องไปทำงานต่างประเทศแล้วก็หลับไปค่ะไม่นานเขาก็ฝันนะเขาก็ฝันว่ามีผู้ชายคนนึงแก่ๆเนี่ยมาบอกให้ซื้อ6ตัวบอกเลขเป๊ะเลยนะเขาบอกว่าหากหาเลข9ไม่ได้ให้หาเลข6แทน พอวันที่ 24 ก็เลยพาภรรยาไปไหว้หลวงพ่อพระไสยที่หนองคายโอ้โหขอให้มีโชคลาภโชคลาภมาเลยจ้า
เต็มๆครับ
แต่ก็บ่ถือ
เป็น สงสัยเป็นญาติบอกแต่สามตัวท้ายนะครับ
เป็นเลขเก้า
มันเป็น099230ครับ
ก็เลย
วันนี้เพิ่นในความฝันบอกว่า ขั้นบ่มีเก้าเอาหกก็ได้ ผมก็เลยไปหาซื้อเลขท้ายมัน ก็เลยไปได้ซื้ออยู่วัดหลวงพ่อพระไสยครับ
เรารู้ว่าเจ้าของถูกลอตเตอรี่อ่ะ เป็นจั่งใดตอนนั้น
ก็ปกติครับก็คือธรรมดาก็ดีใจอยู่
ก็ปกติแต่ก็ดีใจอยู่จ้ะก็ธรรมดา
ครับ
พี่เขาบอกว่าจริงๆซื้อมาไม่ได้คิดอะไรเลยครับวางไว้หน้ารถจนกระทั่งมีคนมาถามว่าเอ๊ะงวดนี้ออกอะไรบ้างภรรยาไปหยิบมาดูแล้วบอกยิ้มยิ้มว่าไม่เท่าไหร่ถูกรางวัลที่ 1 แค่30 ล้านบาทเท่านั้นเอง
ค่ะโอ้โหพี่เขาบอกว่าอย่างนี้มันก็เป็นไปดังหวังนะก็คงไม่ต้องไปทำงานที่สิงคโปร์แล้วล่ะ
อยู่เมืองไทยแต่พี่ใช้เงินเถอะครับ
นะคะ